เดี๋ยววันนี้เราจะ paint HotDog ลงบนเสื้อยืดสีเทากันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคการ paint ภาพเหมือน HotDog ลงบนเสื้อยืดสีเทาครูเกตฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเกตในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการ paint ภาพเหมือน HotDog ลงบนเสื้อยืดสีเทากัน วันนี้เราทำ HotDog นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทาสีรองพื้นก่อนนะคะทุกครั้งที่เราทำเสื้อสีเข้มๆนะคะ เราจะต้องรองพื้นด้วยสีขาวก่อน เพราะถ้าเราไม่รองพื้นด้วยสีขาว เวลาเราทาสีอื่นๆ ถ้าสมมุติว่าเราทาสีเหลือง สีเหลืองมันจะจมลงไปกับเนื้อเสื้อนะคะ มันจะไม่สามารถเห็นเป็นสีเหลืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทาสีรองพื้นด้วยสีขาวก่อน เดี๋ยวเราจะทาสีรองพื้นที่ผักนะคะ ที่มายองเนส ที่ไส้กรอก แล้วก็ที่ซอส แล้วก็ตัวขนมปังอันดับสุดท้าย เดี๋ยวเราจะแรงเงาขนมปังกันก่อนนะคะ ด้วยสีส้มที่เข้มกว่า เดี๋ยวเราจะแรงเงาไส้กรอกนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บรายละเอียดในจุดเล็กๆก่อนนะคะ เช่นใบผัก เดี๋ยวเราจะแรงเงาไส้กรอกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ รอยไหม้ที่ไส้กรอกนะคะ นี่เราจะเก็บแสงสะท้อนตรงขนมปังนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บมายองเนสตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเก็บเงาเป็นอันดับสุดท้าย